เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star นะครับก็วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ใน Banner Y นะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับที่เล่น Star Pass นะครับหรือว่าเพิ่งมาเล่นเนี่ยจะพลาดตัวละครอย่างตัวนี้ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าโอเวอร์มากเลยนะครับตอนนี้น้องเขามีไหมรู้สึกน้องเขาจะไม่มีนะฮะมันชื่อว่าจูฮาบัตนะครับก็คือจูฮาบัตเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่สามารถ buff ได้นะครับ buff ได้นะคราวนี้มัน buff ได้ทั้งระยะแล้วก็ damage นะครับซึ่งสูงสุดในการ buff คือ 300% นะครับแต่ว่าตัวละครนั้นอ่ะมันเป็นตัวละคร Star Pass ทำให้ เรียกได้ว่า limited เกินไปนะครับทาง dev ก็เลยสร้างตัวละครอย่าง Merlin ขึ้นมานะครับสำหรับ Merlin ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นตัวละคร mechanic buff นะครับแล้วก็ time stop เหมือนกันแต่ว่าตัวของ Merlin เนี่ยจะมี2 skill นะครับส่วนตัวจูฮาบัตเนี่ยจะมีแค่ skill ที่ buff แค่ skill เดียวนะครับทุกคนโอเคไหมเรามาดูครับว่า Banner Y เป็นอะไรนะครับก็คือมันจะอยู่ใน Banner Y นะครับแล้วก็เราก็จะ EVO ขึ้นมาเนาะซึ่งวิธีการ EVO ของมันนะครับผมก็ถ้าเกิดเรากด EVO ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับผมทั้งหมด 5 อัน แล้วก็ตัวกิกกี้อันนี้อีกนะครับผมอีก 5 อันนะครับถึงจะกลายเป็นร่าง 6 ดาว ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นร่าง 5 ดาวนะครับทุกคนในวิดีโอนี้ครับผมยืมไอดีน้องคนนี้มานะครับขอบพระคุณมากเลยครับที่ให้ยืมไอดีมารีวิวนะฮะแน่นอนครับว่าตัวละครอย่าง Merlin เนี่ยครับก็จะเป็นตัวละคร เมต้าบัพนะครับอีกหนึ่งตัวใครที่ไม่มีก็แนะนำให้สุ่มไว้เพราะว่ามันอยู่แค่ Banner Y เองนะครับตัวละครนี้ damage อยู่ที่ 3,000 นะครับ4วิตีที1ระยะ 50 ส่วน category นะครับมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ boost damage 10% นะครับแล้วก็โบนัสเงินอีก 5% นะครับและแน่นอนครับว่าเป็นธาตุมืดวางพื้นนะครับใช้เงินแค่ 400 เท่านั้น เป็นตัวละครหนึ่งที่ น่าจะตอนนี้ยัง buff ไม่ได้นะเพราะว่าต้อง EVO ก่อนนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยคอนเซปต์ของช่องผมนะครับผมก็จะทำการรีวิวนะครับตั้งแต่ 5 ดาวขึ้นไปแล้วก็เป็น 6 ดาว เพื่อให้ทุกคนนั้นได้รู้นะครับว่าตัว 5 ดาวนั้นเป็นยังไง และตัว 6 ดาวมันจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยทุกคนอย่าลืมครับย่อไปกดเลย thank you มากครับผมไปดูกัน โอเคครับคราวนี้เรามาดูครับ ก็อย่างตัวนี้ครับจะวางแบบนี้ นะฮะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับซึ่งวงตีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันนะฮะโอเคเสียงดังไป เรามาดูแอนิเมชันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ แน่นอนครับว่าเป็นตัว buff มันจะตีไวหน่อยนะครับนี่ดู4วิ ปุ่มป้าม นี่ Merlin ครับ Merlin มีลูกบอลมาแล้ว ครับตีไวมากครับก็เป็นหนึ่งตัวที่วางได้นะครับขั้นแรกครับ 2,600 ครับ damage 13,000 แล้วก็ 3,500 ครับไฮบริดตีแอร์นะครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับ damage 30,000โอเคตอนนี้ผมคิดว่า 30,000 ในปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะยังน้อยไปนะฮะต่อมาครับ 6,500 นะครับผม 6,500 damage 100,000 แล้วก็จาก4วิเป็น8วินะครับแล้วก็ระยะ70ครับแอนิเมชันใหม่ครับ โอเคการโจมตีเขาจะเป็นโคนนะครับซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบ โอ้ลูกบอลเยอะมากครับโอเคเหมือนปล่อยแสงด้วยลูกบอลนะฮะ ผมไม่เคยดู7บาทนะครับผมเลยไม่รู้ว่าลูกบอลนี่มันทำงานยังไงอะไรยังไงนะแต่ว่าเท่าที่ดูเหมือนแบบใช้พลังออกมาจากบอลนะฮะ พลังจิตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันต่อมาครับ 9,000 ครับ damage 170,000 แล้วก็ขั้นท้ายครับ 13,000 ครับ damage เป็น 230,000 นะครับแล้วก็เวลานะครับจาก8วิเป็น5วินะฮะแล้วก็ระยะจาก80เป็น จาก70เป็น80นะครับแอนิเมชันใหม่ โอเคก็แน่นอนครับว่า5ดาวมาเนี่ยมันยังไม่ buff นะครับนะฮะยังไม่ buff ครับ1ตัวเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ 35,000 นะครับต่อ1ตัวตีแอร์ด้วย damage 200,000 กว่านะครับถ้าใส่ orb ไฟก็เพิ่มไปอีกนิดนึงตอนนี้น่าจะแก้เรื่อง orb แล้วเนาะ ตุ่มตาม ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตัวละคร1 5ดาวที่ดีแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ผมคิดว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันสามารถ EVO นะครับจาก5เป็น6ดาวได้ด้วยนะฮะคราวนี้ครับด้วยความที่มันเป็นตัวละคร buff นะครับแล้วก็ยังไม่มี buff ตอนนี้ผมเลยจะ buff 250% เข้าไป damage จะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ต่อ1ตัวนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าวางได้หลายตัวแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ Merlin 5 ดาวครับใครที่ยังไม่ได้สามารถไปสุ่มได้ที่ Banner Y นะครับและคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัว6ดาว Merlin นะฮะ โอเคครับหลังจากที่เรารีวิว5แล้วนะครับเราจะ EVO 6นะครับผมโดยการกด EVO เลยนะฮะนี่ครับ355นะครับผม damage จาก 3,000 จะเป็น 20,000 นะครับแล้วก็ระยะ50จะเป็น40จาก4วิเป็น8วิจาก400ก็คือเป็น400เหมือนเดิมกด EVO เลย ว้าวต้อง equip ก่อนอัน equip ก่อนนะครับอ่ะไป นี่ครับใช้3ตัวนะครับ EVO ไปเลยครับฟรึมเป็น6ดาวปุ๊บปิ้งเรียบร้อยครับผมนี่คือ Merlin นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบาปอะไรอะ บาปของอะไรสักอย่างหนึ่งสักบาปหนึ่งครับทุกคนโอเคผมขออนุญาตล็อกครับแล้วใส่เลยคราวนี้เรามาดู stat ครับผมเวล175นะครับ time stop นะครับผมแล้วก็เป็นธาตุมืดนะครับวางพื้นใช้เงิน400 damage อยู่ที่ 25,000 นะครับ8วิตีที1นะฮะระยะ40 category มีทั้งหมด6ตัวครับ boost damage 15% เท่าขึ้นไหลแล้วก็โบนัสเงินอีก 10% นะครับทุกคนครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่มี blessing นะผมคิดว่าอนาคตอาจจะมีหรือเปล่าเป็นลูกบอลอะไรอย่างงี้นะฮะมี time stop ด้วย skill time stop จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับคราวนี้ครับเรามาวางกันเลยนะครับ Merlin วางได้ทั้งหมดโอเคมากกว่า1ตัวนะครับแต่ว่าพอวางไปแล้วเราไม่สามารถขายได้ครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร buff นะฮะโอ้โหจบเลยโอเคเอาเป็นว่าวางตรงนี้แล้วกัน นะฮะนี่ Merlin ประมาณนี้นะครับ ใส่ชุดก็เรียกได้ว่าผมไม่รู้มันบาปอะไรมันเซ็กซี่มากจำไม่ได้ครับเหมือนมีคนเคยบอกผมโอเคแอนิเมชันยังเป็นลูกบอลเหมือนเดิมแต่ว่าลูกบอลมันปล่อยพลังแรงขึ้นนะฮะ โอเค นี่ฮะ ขั้นแรกครับผม 1,600 ครับ damage 100,000 ต่อมา 5,000 นะครับ damage 360,000 ครับแล้วก็ระยะนะครับ40เป็น60ครับ8วิเป็น9วิแอนิเมชันใหม่ครับ ปูมโอ้โหวงกว้างมาก โอเค circle ดีมากขอดูซิ circle เป็นยังไง โอ้ว้าว freeze เหรอ แต่ไม่ freeze อ่ะโอ้โหถ้า freeze นี่เยี่ยมเลยครับโอ้โหเดี๋ยว มีทั้งน้ำแข็งทั้งไฟเลยเหรอ แป้ง แล้วก็ละลายครับ โอเคโอเค Merlin สุดยอดสุดยอด ต่อมาครับผม 14,000 ครับ 825,000 ครับ damage จะเป็น 1,550,000 ครับแล้วก็60จะเป็น90นะครับโหระยะแม่งไกลมากโอเคแล้วก็ไฮบริดครับตีแอร์นั่นเอง ว้าว โอ้ใช้เงินถูกมากเลยนะแต่ว่ามันตีนานก็เป็นเรื่องปกติเนาะโอเคตีนานนะตีนานต่อมาครับผมใช้เงิน 455,000 นะครับอันนี้ยังเป็นแอนิเมชันเดิมเนาะยังเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไฟเหมือนเดิมครับ อันนี้ครับ 455,000 ครับ damage จะเป็น 4,880,000 นะครับแล้วก็ จาก 9 วินะครับเป็น 15 วินั่นหมายความว่าตีนานมากนะครับกว่าจะตีทีหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะ 90 จะเป็น 105แอนิเมชันใหม่ครับ Cubic Boost นะฮะน่าจะเป็น buff มากกว่านะครับมาดูกัน โอเค Cubic Boost นะครับก็คือ buff นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับขั้นสุดท้ายครับผมมันจะเป็นตัวของ skill ใหม่แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต buff อันนี้ก่อนนะฮะ ทุกคนจะเห็นเมอร์ลินข้างหลังใช่ไหมครับว่าเมอร์ลินผมเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ 23,000 นะครับหลังจากที่เรากด buff ไปปุ้ม เมอร์ลินนะครับจะ boost ระยะนะครับผมทุกคนจะ boost ระยะเหมือนกับตัวของไอ้นี่เลยนะผมจำไม่ได้จูฮาบัตจูฮาบัตเลยจูฮาบัตเนี่ยมันก็จะมี buff ระยะ 20 แล้วก็ damage อีก 300 นะครับแน่นอนว่าตัวละครนี้ก็จะ buff นะครับผม damage 300 เหมือนกันนะครับผมทุกคนครับนี่ครับ buff อยู่ที่อันนี้ 244 ซึ่งผมคิดว่าน่าจะ buff วนได้นะแต่คือ cap มันนะครับผมหรือว่าตัว damage ที่ boost ได้สูงสุดเนี่ยนะครับมันอยู่ที่300นะครับทุกคนมันมี cap ของมันอยู่ซึ่งมันต้องทำเหมือน cycle หรือว่าทำ loop เหมือนตัวเออร์วินนะครับผมอย่างเช่นแบบนี้นะฮะสมมติผมวางเมอร์ลินตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็ up ไปยัน buff นะครับผมก็จะรออันนี้มันมา นี่ฮะสมมติว่าผม buff อันนี้ไปนะครับโป๊ะนะครับทุกตัวก็จะถูก buff ใช่ไหมทุกคนนะทุกตัวก็จะถูก buff คราวนี้นะครับตอนนี้มัน boost อยู่ที่เท่าไหร่เอง เนี่ยฮะ244ใช่ไหมถ้าผมวางเมอร์ลินไว้ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ boost อีกปุ้ม เนี่ยทุกคนตัวนี้นะครับจะ buff 300% นะครับซึ่ง cap ของมันนะครับคือ 300% แต่ว่าตัวเดียวถ้าเมอร์ลิน buff เนี่ยมันจะ buff อยู่ที่ 244% นะครับทุกคนครับถามว่ามันยังอ่อนกว่าตัวนี้ไหมนะฮะในการ buff ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเรา stack ได้นะครับเรา loop เป็นนะฮะตัวละครตัวนี้นะครับมันอาจจะอ่อนกว่าตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมัน buff ได้ทั้งระยะทั้งอะไรเลยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งระยะทั้งอะไรหมดเลยนะครับระยะ damage เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นระยะ damage เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าอันนี้มัน boost ทีเดียว 250% เลยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมี cap ที่300ฉะนั้นเราก็ต้อง boost 1ตัวแล้วก็มาใช้อีกตัวในการ boost ต่อนะครับเพื่อให้มัน 300% ถ้าใครทำ loop เป็นนะครับมันก็จะใช้ 300% ได้เหมือนกับจูฮาบัตเลยแต่เพียงแค่ว่าจูฮาบัตเนี่ยมันกดทีเดียวปุ๊บมัน300เลยนะครับผมมันจะดีตรงนี้แหละแต่ผมคิดว่ายังไงเมอร์ลินก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ meta buff เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากด up ไปอีกนะครับทุกคนครับ 3,500,000 เนี่ยจะเป็น 8,670,000 ใช่ไหมทุกคนเราก็จะมีตัว ability ใหม่ซึ่ง ability ใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันทับกันนี้เลยนะครับ ใช่ครับทุกคนมันทับกันเลยนะครับสำหรับตัวของ skill นี้นะครับผม กดไปปุ๊บเนี่ย Infinite Time Stop นะครับก็คืออันเนี้ยนะครับเราจะต้องให้ตัวของตัวเมอร์ลินเนี่ยนะครับตีนะครับผมหรือว่าทำการจัดการก่อนนะครับตอนนี้คือมัน Full AoE นะดูนะครับทุกคน มันจะตีแบบ Full AoE นะ นี่ครับก็คือโดนหมดนะครับคือเราต้องให้เมอร์ลินนะครับฆ่าทั้งหมด500ตัวครับทุกคน500ตัวนะครับผมก็จะทำการ summon ออกมานะครับเนื่องจากว่าตัวเมอร์ลินนะครับมันทับกันเนาะ มันทับกันนะครับเวลาสมมติว่าถ้าเกิดคุณกดอัพไปแล้วนะครับตัว skill มันจะเปลี่ยนไปเลยเหมือนกับตัว I นะครับหรือว่าไอดอลของเรานั่นเองตัวของไอดอลนะครับก็เหมือนกันนะฮะยิ่งเราอัพไปมันก็ยิ่ง buff ใช่ไหมพอขั้นสุดท้ายของมันเนี่ยมันจะทำให้ตัวมันเนี่ยเปลี่ยนจากตัว buff นะครับกลายเป็น debuff ฝั่งตรงข้ามแทนนะฮะซึ่งตัวของ Time Stop เนี่ยมันก็จะกดได้เหมือนกับ DO ก็คือจะทำการหยุดเวลา60วินะครับทุกคนครับหยุด60วิเลยนะ100%ละ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวของ อันนี้ออกมา นี่ครับเอาสักเลือดสักมันด้วยความที่ damage มันเยอะนะผมจะออกมาอย่างนี้ part 1กับ part 2ออกมาอ่ะดูครับทุกคน นี่นะ วิ่งมาครับแล้วก็เมอร์ลินตีตัวนี้อยู่นะฮะผมจะกด time stop นะครับทุกคนหยุดเวลา นี่ฮะก็เมอร์ลินจะทำการสั่งหยุดนะครับซึ่งมันจะหยุด60วินะครับทุกคน มันหยุดทั้ง map นะครับ time stop เนี่ยหยุดทั้ง map ซึ่งตัวนี้นะครับมันค่า500 คิวปุ๊บเนี่ยกดหยุด60วิหลังจากนั้นนะครับจะติด global cooldown นะครับทั้งหมด4นาทีแล้วก็40วินะครับทุกคนครับก็เป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคเลยนะแต่ว่าเราต้องมานั่งเก็บ stack นะครับทุกคนเป็น buff ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถ stack buff ได้นะฮะแล้วก็วางเนี่ยตอนที่เล่นเนี่ยมันก็ถูกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราจะ time stop เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับอันนี้จะมาใช้แทนกับคนที่ไม่มีจูฮาบัตนะครับตอนนี้ไม่หยุดเลยนะฮะ มัน60วิจริงๆครับทุกคนก็ ตอนที่เราเล่น Infinite เนี่ยเราน่าจะทำการจัดการครบแล้วแหละนะครับมันน่าจะเพียงพอต่อการที่จะกด time stop แล้วแหละนะครับทุกคนครับ ก็โอเคครับเราก็จะมาทำการ buff นะครับถ้าเรา buff ชนกันมันชนกับมันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับอยู่ที่30ล้านนะครับผมต่อการโจมตี1ทีนะระยะ126นะครับทุกคนแน่นอนครับว่ามันสามารถ buff ชนกับเพื่อนมันได้นะครับตัวเดียวกันได้นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตเอาตัวละครนี้ buff เพราะว่ามา buff ได้ 250% เลยทีเดียวนะครับโอเคครับคิดเห็นยังไงกับเมอร์ลินครับคอมเมนต์กันทีครับดีไม่ดียังไงใช้ยากหรือไม่อะไรยังไงคอมเมนต์กันนะฮะในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ